สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่กับการปลูกดาวเรืองนะครับ ชุดนี้ครับเป็นชุดโปรโมชั่นเรียกว่า ขายถูกกว่าโรงงานอีกครับ ผมก็ ไปรับออเดอร์มาแล้วก็ได้รับโปรโมชั่นพิเศษมาผมก็มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านเกษตรกรทุกท่านเลยครับ5 ขวดนี้นะครับประกอบด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับ เคียว2เคียว1ไบโอโฟน เมอร์แพน ตัวนี้มีทั้งบำรุงต้นบำรุงดอกแล้วก็ป้องกัน โรคสำหรับพืชนะครับผม5 ขวดนี้ ครบ ถ้าเราไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นมาครับใช้แค่5 ขวดนี้ครับดอกดกดอกใหญ่ดอกโตนะครับ ปกติ 3,100 บาทนะครับ ผมไม่ขายครับวันนี้ช่วยเหลือเกษตรกรครับ ผมจัดโปรโมชั่นไปเพียงแค่ 2,600 บาทครับลดลงไป500 บาทเลยทีเดียวนะครับผม พิเศษนะครับท่านยังมีสิทธิ์รับนะครับ แลกซื้อเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองเกษตรล่ำซำไม่ว่าจะเป็น เหลืองทองเหลืองไข่หรือว่าสีทองส้มนะครับ3แบบนี้นะครับเหลืองทองเหลืองไข่ทองส้มในราคาเพียงซองละ700 บาทจากราคาซองละ800 บาทท่านจะซื้อกี่ซองก็ได้นะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษขายคู่กับ5 ขวดนี้ครับเป็นชุด โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรช่วงน้ำท่วมครับ มือใหม่ ชุดนี้ชุดเดียวครับ ตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับสำหรับ โปรโมชั่นนี้ครับ 2,600 บาทรีบด่วนเลยนะครับผมออกโปรโมชั่นนี้ไปแล้วจะมีลูกค้าค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครมาก่อนก็จะได้ก่อนนะครับผม มีอยู่เพียงแค่50 ชุดเท่านั้นเองนะครับ พิเศษจริงๆครับลดลงจากปกติ500 บาทแถมยังได้รับโปรโมชั่น แลกซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคาเพียงแค่700 บาทจะรับกี่ซองก็ได้ครับ700 บาททุกซอง ขอบคุณครับ